แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCAD นะครับ สกุลเงิน USDCAD เราจะเห็นว่าเกิดการ ทำ swing low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เก่านะครับ เกิดการ CHoCH of character นะครับ ดังนั้นเราจะหาจังหวะในการเล่นฝั่ง sell นะครับ ในโครงสร้างของตัวสกุลเงินยูแคนาดา โดยเราจะมีโซนแนวต้านนะครับ อยู่ที่โซนราคา 1.36936 แล้วก็โซนแนวต้านที่2เนี่ยอยู่ที่โซนราคา 1.37173 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน confirm PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน confirm PA Sell เราจะ sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 1.36523 วาง Stop Loss ไว้ที่ราคา 1.37349 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่ของ U แคนาดา